กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ช่วงนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ธีรชัย ฉันทโรจน์ศิริ อาจารย์เป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ค่ะ วันนี้อาจารย์มีกิจกรรมและข่าวสารที่น่าสนใจของสถาบันมาฝาก เราไปติดตามกันในช่วงนี้นานาทัศนะค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลซึ่งตั้งขึ้นเพื่อ เฉลิมฉลองในโอกาส หกสิบ ปีครองราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จริงๆแล้วเนี่ยก็คงทราบกันดีนะครับว่าในวาระพิเศษเช่นนี้เนี่ยครอบครัวคุณเจริญ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีนะครับ ก็ตั้งใจสร้างถวายเป็นพระราชกุศล ก็เป็นเพราะว่าปัญหาของคนไข้ที่เป็นโรคไตนี่นะครับ ในประชากรคนไทยเนี่ยมีประมาณ เจ็ดแปด ล้านคน เอ่อ เทียบกันแล้วประมาณ สิบ ถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมีอยู่ เอ่อ จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบำบัดทดแทนไตนะครับ ก็หมายถึงว่าต้องมาฟอกเลือดล้างไตทางช่องท้อง เพราะไตวายระยะสุดท้ายแล้ว ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่ ทำให้เกิดปัญหาทั้งในด้านของคุณภาพชีวิตนะครับ สุขภาพ ค่าใช้จ่าย และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าสถาบันหรือโรงพยาบาลที่ให้การดูแลผู้ป่วยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับ ท่านเองและครอบครัวก็ตั้งใจสร้างถวายเป็นพระราชกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ดำเนินการในนามของมูลนิธิ ก็หมายความว่าไม่ได้มุ่งหวังเพื่อค้ากำไรนะครับ
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ได้จัดพิธีเปิดอาคารขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในช่วงเช้าได้มีการจัดพิธีสงฆ์ขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคล ในช่วงบ่าย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดอาคาร โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์อย่างเป็นทางการ
หลังจากที่เปิดดำเนินการแล้วนะครับ ทาง โรงโรงพยาบาลเองเนี่ยหรือสถาบันเองเนี่ยก็ได้รับอนุมัติจากกรมบัญชีกลาง ให้ข้าราชการสามารถเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ตามระเบียบของกระทรวงการคลัง พูดง่ายๆนะครับว่าท่านมาที่นี่เหมือนท่านไปรักษาที่ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชรามาธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชวิถีหรือโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งถึงแม้ว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคไตก็ตาม เราก็ยังมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในโรคอื่นเช่นโรคหัวใจเบาหวานดูเรื่องความดันสูงดูเรื่องไขมันในเลือดสูงนะครับโรคต่างๆเหล่านี้นำไปสู่ปัญหาของโรคไตในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับประชาชนนะครับที่เข้ามาใช้บริการได้ จริงๆแล้วต้องเรียนให้ทราบว่านอกจากครอบครัวคุณเจริญคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีแล้วนะครับ กองทัพบกกรมแพทย์ทหารบกนะครับได้มอบพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ให้สร้างเป็นสถาบันขึ้นมานะครับเดิมเป็นสิทธิการใช้ของกองทัพบกนะครับโดยกรมแพทย์ทหารบกตอนนี้เนี่ยก็โอนสิทธิ์ให้กับโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับแล้วก็จากตรงนี้เองนะฮะก็มีคณะแพทย์เข้ามาที่จะช่วยกัน โรงพยาบาลใหญ่ๆที่อยู่รอบ สถาบันเองเนี่ยเช่นโรงพยาบาลราชวิถี นะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎ รามาธิบดีนะแม้กระทั่งที่ห่างไกลไปหน่อยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็ให้การสนับสนุนโดยการที่จะ ดูแลไม่ว่าเรื่องของการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ นะครับการส่งต่อผู้ป่วยที่มีปัญหาซับซ้อนในหลาย หลายอวัยวะด้วยกันเช่นอาการทางสมองหัวใจนะครับหรือตับหรือไตหรืออะไรอย่างอื่นร่วมด้วยเนี่ยก็เข้าไปเพื่อในการส่งต่อเพื่อดูแลให้ผู้ป่วยเนี่ย มีความปลอดภัยยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะครับผู้ป่วยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่ต้องมาทำการฟอกเลือดสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่ผู้ป่วยที่จะต้องจ่ายไปนะครับนะฮะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของโรงพยาบาลเอง ถ้าเป็นข้าราชการ ทางมูลนิธิสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วน ทำให้ข้าราชการไม่มี การเสียส่วนเกินในเรื่องของการเข้ามาใช้บริการเกี่ยวกับการฟอกเลือดนะครับยิ่งไปกว่านั้นนี่นะครับโรงพยาบาลก็จัดคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ ทางโรคไต ให้คอยดูแลผู้ป่วยตลอดระยะเวลาที่ คนไข้ที่เข้ามาทำการฟอกเลือดอยู่ เพื่อเพิ่มมาตรการในการที่ทำให้ผู้ป่วยเข้ามารักษานี่นะครับมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยครับ
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ตั้งอยู่ณเลขที่ แปดทับเก้าเก้า ถนนพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง หกแปดสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
นับว่าเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ ที่มีสถาบันโรคไตไว้คอยให้บริการผู้ป่วยเฉพาะทาง เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจ SMEs มาให้ได้ติดตามกันต่อ สักครู่เดียวค่ะ